สบายดีพี่น้อง สบายดียามแลงค่ะพี่น้องประมาณทุ่มกว่าๆเนาะ เสนอเมนูพี่น้องเลย
โอ้ยนี่ โอ้ย
มาเด้อยาม
ชิมสีแดงแกะบ่
แกงไก่ ดาดซีนพี่น้องเลย
อย่าเฮ็ดเอ้า
เป็นยังไงนะ
เว้ย มานั่งพี่เจ้านะ ขอโทษได้ไร
ดอกบัวดอกบัว
อย่าเฮ็ดลูกไปดูขับเลยบนนั้น
บ่งามบ่งาม
งามงาม
สบายดีพี่น้องโอ้ยหอมเด้หอมเสียงเด้ ได้เลยบ่วงกูนะ บอกกินตอนกินน้ำ
สบายดีป้าลุง
ดาดซีน
ไฟไหม้ที่สุดปานนั้นหรอ
แกงไก่พี่น้องเอ้ย
เห็ดลูกน้อย
เยื่อไม่เห็นยังวะจะเกี่ยวบ่
มาบอกมาเห่า มาเห่าลิงตาน้อยนะ
มันก็เบิดเบียกมันใหญ่มาหาเนาะ
มาเห่าลิงตาน้อยในใช้พ่อห้องทำนะ
เอื้อยมาเอื้อยใหญ่มาเห่าบ่ได้นี่
น้ำ
บอกขึ้นน้อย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  นี่อันนี้นี่
สบายดีพี่น้อง
อย่าดื้อดื้อ
ลงไปนั่นลงไปนั่น นั่นสานั่นสาก
บ่เห็นลูก
มุนแกงไก่มาหาลุงมา
หวย กินแกงกันแกงแล้ว สบายมือเลย
ว่าที่เก่าก็มูหมดเดียวใช่ปะ อาม นี่อย่างนะ
แนว
เหี่ยวเออเย็นเพื่อนๆนะ บอก
แกงไก่จนเย็น
บ่ยัง
เหี่ยว มันเหมือนมันเหี่ยวที่เพื่อน
อืม
วันนะ
เอาของตัวเนี่ย
มาได้เกี่ยวนะเนี่ย อีดาซี่จะมาจับกันนี่บ่
จับโอ้
บ่สุก
เป็นนัว
แบบนั้น
นี่เด้เป็น
บ่มา บ่มายังกินน้ำมัน
บ่วงมาโอ้ยจะมันบอกเป็น
ตักไปเลย ตักตอนน้อยๆลูกอามัมใส่น้ำเนาะ ยำมัมเนาะ
ยิ้มยัน น้ำมัม มัมมา
มัมมัม
แม่ก็มาหาอย่างให้มามันเห่าบ่
ตอนหมอประตูลงกับแบบ
เขาเจ้าไปหายิงก็คือเขาลงอิน
พวกบริสุทธิ์
สบายดีพี่น้อง บอกไว้ให้ก็ เอาของตัวนี้กิน
สมหักบ่ได้หนกโคตรอยู่บ่เนาะ
มาเจอเลยน้องเพชร
เรายังบ่ทันได้
กินกินร้องข้ามเกี่ยวนี่มันมากเลย
ขีดเพิ่นน้ำผู้ชายบ่
ใช่ว่าตัก
ผู้ชายไปกับโบราณสักคำ
กินดีๆลูกกินดีๆคำน้อยๆนี้เอาคำใหญ่ไรเรา
ไปดังกระเทยเด้ผู้ชายก็ได้
บกกลืน
โอ้ยใส่ไปแดกโป้งกันอะไร
ลงมาดิ
มันบ่ได้สำคัญปานนั้นครับกีฬา
โอ้ยังไม่เลย
มีแต่บอกว่าถ่ายอยู่บ้านนี่แหละ
เอาไปแล้ว
หนัง
ยังดอกถ่ายอยู่บ้านนะคะ มีแต่ว่าถ่ายอยู่บ้าน
ปวดไปปวด
มาเอาเส้นเส้นมา
สวัสดีเด้อครับพี่น้อง
เอาละกินชิ้นนี่
งับขอรถ
โอ้ยทานั่งนะ โอ้ย
มันว่ามันเหี่ยว
เข้า
เขาเบียงถ่ายเขาได้แฟนเจ้า
อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด
ถ่ายอยู่บ้านแล้ว
เห็ดมันนะ
เนาะ ไม่ได้ไปไซดอกเป็นห่วงแม่
ไปกับเมียนะเนี่ย
ว้าวสตอ หรือว่าอย่างมาตอนแหล
ไม่รู้อันนี้ไม่รู้ค่ะเรื่องของเขาเรื่องของ
เห็นปะ ไหนเอาตัวซุปให้ กูอยากกินอะไรมาอะไร เอาหม่ำใส่น้ำเนาะแม่จับหม่ำให้เนาะ กินบ่กิน
ไปกันยังไม่ได้งานอยู่ มันสิหาง่ายไปนะค่ะ ถ้ามีบ้านอันนั้นยังมาง่ายอยู่บ้านนี้ป่ะ
พาสปอร์ต
ไปงานนะคุณอา
จับ
เก่งเลย
ยอมไปกัน ให้พอกินแล้วให้พอกินแล้ว
กินนะบ้า
มุ้ยหน่อยแม่อาบน้ำมาเลย
กินนะบ้ากิน
มาทางเขา
กินกินกิน
เบิ่งเบิ่งเบิ่งไม่ติดเบิ่งกล้องประเทศ
เดิน
มันกินยังไงวะ
เดิน เล่นเต้น
เห็นแต่ช่องไอ้น้อง
ตกน้ำเลย
ฮะ
เห็นแต่ช่องไอ้น้อง ไปนั่งไปนั่งแม่จะบังกล้องให้นี่
เด่น
โดยเท่นก็อยู่หันแล้วลูก ไปอย่าเฮ็ด
มาพี่มาพี่ นะ
อันนี้มานั่งกินมานี่ลูกบอกไปเห็นน้องประเทศเด้อมาแม่เอาสิ้นให้
กินน้ำกิน
ไปกินกระเพาะแล้วลูกแล้ว
กินบะดุ้ม บะดุมบะดุม
ไป
น้ำ
แล้วมากินซีนเด้อแล้วมากินซีนนะลูกเด้อ
กินเนาะ กินน้ำบ่
อ๋อกินหนากูอีก
อย่าเฮ็ด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาก่อนเลย
เราขุดมันนะ ขุด2-3 มื้อ
แม่กูแค้นเลยวิวข่าวแห้ง
เอาน้ำมา
น้ำสางอะไรอย่าง
โอ้ยพอกินแล้วพอกินข้าวกินน้ำบ่ได้เลยไป
ตักนี่ กับจอก
บอม
นั่นข้างหลังนั่น
มันตู้เย็น
นั่งดู ไปกินก่อนอิ่มแล้ว
ข้างหลังมึงน่ะ
มันตู้เย็นก็ว่ามีอยู่
อิ่มแล้วบ่
ตู้เย็นก็ว่ามีอยู่ขวดหนึ่งว่าน้ำสาง
ได้กินแล้วก็อิ่มแล้ว
เอามันมาเฮ้ยเอามันกินชิ้นนี่
อิ่มแล้วมั้งวะ
ฟังความมัน
เอาละ
มันใหญ่ยากขิง นั่นเนี่ย ทำมากันเงียบเนาะ
มันนี่บ่มีลมปานใด
เมื่อคืนเทยุงลงมาให้กูกินน้ำ
อ้าว
ไปใช้ป่ะนี่ไปใช้ป่ะนี่
มากินชิ้นมาลูกมา
เอามาเยื่อนนะคะก็จะมาเห่าบ่
เออนั่งเบิ่งนั่งเบิ่ง เอานั่งลง
ลงมาเล่นหรอก
อย่าง่ายตกเอา เออ เออ อืม เออ
เดี๋ยวขาไปใช้ลูก
มันมีพายุเพื่อนมันบอกเข้าไปเบิดบอกกินหมูกระทะ
บอกไว้ ไว้ เพาะบ่วงเมียอะไร
แล้วก็ว่าถ้าแม่มึงไปใส่ดอกไปเบียเราฉัน
โทรศัพท์ตัวอยู่ใส่
กินหมูกระทะ
บ่มีสัญญาณ
เราเร็วปันอยู่ว่าบ่มีเงิน ทางแหลมหมูกระทะ
มันแหล
โอ้ยสวดไปได้กระถือตีตีนเนาะบ่วงนี่ก็ได้
วงหวาน บอก
เขาคือกระดูก
ไม่อยู่
ฮะ
มาลูก มานี่ลูกมา
ฮะ ฮะ ฮะมันดูเขาติดอยู่มันดูเขาติดอยู่นะมันดูเต็มมือนี่นะ
เป็นอะไรเจ้า
เออมาขายหมูโม่ได้มาเลยไปสลองหมดแล้ว
น่ะ
มาเลย
ลงเห็นนอกเลยไม่กินกระแลม ได้แล้วบอก ครับ เอาเลย คือเขากากระโดดแท้
โอ้ย เขาก็กินแล้วนะ
ไว้ ปอก
เอากี่เวียนเมื่อสั่งแล้วมายุ่งมาแล้ว
ไหลองยาง
บ่
ลงยางแล้วมาตั้งเมียนลูก
ชิม แกงไก่ที่มือน้องโซ่
เอางานระวังมันกี่เลย
แต่ลงยางมันจะกินมันก็ได้เมื่อ
อืม
อย่างละเจ้าหัว
ลูกโย
ก็จะปีดไพ่มัน
เอ้า
โคตรถึก
ลูกโยพอดนะหยาออกไป เอาทงงานยังอ่ะบอกเขามาจ้าเถื่อ ทางมันไปเห็นยังไปเก็บพี่เบ้
น่ะ
มาใส่หนูเลย
อืม
แล้วขอแค่ยังมันก็เรื่อง แล้วเรา
ทงของบางหน่อยนะจะเอาไปหอยไว้บนอื่นนะสุดเลย
นี่ค่ะ
ไว้ผูกแจหัวผูกก็ได้ ระหว่างนั้นก็ไป
ลงยัง
พอ
มันเบิบ
ไปครั้งเนาะ
โอ้โซ่เรื่องเออเฮ้อ
จำก็ได้
มันมาย่านคนอื่นเขาไปเห็น
น้อย นี่ขี้อูเลยเด้อ เออ
สามมือสาม สามกินเขา
ไม่ไหวปุ่นไปแจ้หัวปุ่น
มันเลยมาจ่อง
หอยไว้ นี่จองเนี่ยไปหอยไว้ต้นไม้กู
ก็ว่าอยู่ศาลาน่ะบ่ไม่ไปหรอก
โอ้ย <laughs> ไม่รับเป้าฉัน มันก็ปีกก็ได้นะ
ฮะ อืม ว่าเบิดมากวงกินไก่ๆมันยังมีมากวงมาอยู่บ่
ไม่มีเป็น
มาเจหน่วงนั้นเธอกำจัดแล้ว
เขาพอยังเขาเจ้า
มาเฮามา
เข้าของ
มาเจดำ
มาทำอะไรกิน มาดำเจดำ
มาดำเจดำนั่นมันไปกินไข่ตลอดมาดำนั่น
อืมมันก็ว่ามามันกินไข่อยู่
ตัวน้อยนะบ่
ตู้กลางๆอะไร ตู้แล้วเอามาน้ำไผ่บอก
นะ
ก็บอกมันติว่า
มันถูกมันสิบอกนะ อย่างมันเขาอันเขาเป็ดอยู่เด่นดีแล้วแต่ว่า อันออกเลยนะ
ว่ามันก็หมุนเขา จนเป็นหูเห็นบ่
มันขวด มันขวด
อย่างงี้ก็บักไปบักก็บักเสื้ออย่างกับมึน
เนี่ย
นะเขา คือกินแต่ กินแต่จีนแล้วปันบ่มักจี
ที่แรกเลย ไม่ได้กินซีนกันเลย
แต่มาตัวนั้นครับไปยองงานเดียว
กินจีนแล้วจ่ายเงิน
โอ้ยอย่ามาโตะโอ้ยหลุดบุมบัมบุมบัม
นะ
หารสาม
ตักขึ้นเลยเถิดอยากได้อันกินจะไก่เอา
หารสี่เนาะอีกคนอีกเลย
หารกันเลย สามสี่คนยังตัว
น้องมันกินซีน เยอะ ไปกินบ้าง
หารหา
งานหามันหน่อยได้ส่วนน้ำนำ
สองตอนบ่
น้องเจ๊จะกินแล้วเลยนะ เราจะชิกินไก่เลย
กินแล้วคำหนึ่ง
เรือมันไม่ใช่ปะ
เสีย
เนาะ
อะไรนะมาบ่อยมาส่งระเบิดแล้วบอก ไปบ่งอยาก
ฮะ
ทั่ว
มักถั่ว
สามารถค่าเดียวมาพ่อสั่ง นางอามไหนได้นางเยินกันได้
อัน
ไก่ก็มีแต่ผัก
มือนี่ก็แม่
ตอนมันอยู่ซื่อ
มากวนมาอดไปแล้ว กวนอ่ะ
ตอนนี้อยู่หมอเอากินมาเจ้า
ไม่ได้กินหมอหน้ามากวนงามมากินแล้วอ่ะ
เอาอย่าง
เอากี่ได้
บ่จะปิดไฟมันตึมตึมตึมเลยกลัวป่ะ
เหมือนกันละ
มันบอกกลางมุ้งเนี่ยมันเหยียบหัวดังยังไง เดี๋ยวปิดกล้องอย่างนั้นเนี่ย
ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ สวัสดีค่ะ